สวัสดีค่ะมาพบกับรัชนีอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ประมาณว่าจะมาอธิบายเนาะว่า ทำไม ห้องที่นอนที่นอนห้องเราถึงหันหัวไปทางประตูนะเพราะว่าเราลงไปหนึ่งคลิปมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามเยอะมากนะคะคือ เอฟ ซี น่าจะสงสัยเลยว่าทำไมเราถึงหันหัวไปทางประตูเนาะทำไมไม่หันเท้าไปทางประตูเพื่อที่ตื่นมาจะได้ดูวิวสวยๆอะไรประมาณนี้นะคะมีเหตุผลค่ะของทุกอย่างมีเหตุผลนะคะเดี๋ยวเราขอเปิดขออนุญาตเปิด เปิดห้องนอนอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะก่อนที่จะไปที่ห้องนอนตรงนี้นะคะเป็นห้องน้ำห้องน้ำสองห้องนะคะฟึบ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  แล้วก็มาด้านนี้ก็จะเป็นห้องเรานะคะห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ห้องห้องเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องนอนของของรัชนีนะคะก็ อย่างที่บอกละค่ะคือบ้านเราหันหน้าไปทางทิศเหนืออันนี้คือทิศเหนือนะคะ ที่ เนี่ยที่ประตูนี่คือทิศเหนือ ฝั่งเนี้ย คือทิศตะวันตกเป็นหน้าต่างหนึ่งบาน ฝั่งนี้ก็ทางเป็นทิศตะวันออกก็มีหน้าต่างอีกหนึ่งบาน แล้วประตูมันก็จะอยู่ฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น ทิศอะไรไม่ <laughs> เหนือทิศใต้นะแต่ทิศใต้อะห้องน้ำมันจะอยู่ด้านทิศใต้นะคะ ห้องน้ำอยู่ทิศใต้ถ้าเราจะหันหัวไปทางด้านด้านทิศใต้นะคะมันก็เหมือนแบบว่าเราหันหัวไปทางห้องน้ำแล้วทีนี้ก็จะกราบพระก่อนนอนทุกวันก็ก็จะถือนิดนึงแหละนะคะแล้วลูกชายก็ นอนเขาเรียกอะไรล็อก ล็อกเดียวกันน่ะพูดง่ายๆว่า ห้องน่ะมันตรงกันแล้วลูกชายก็หันหัวไปทางนู่นทิศ ทิศใต้ก็เหมือนเรานอนหันหัวใส่นอนหันหัวให้ห้องน้ำแล้วก็ลูกก็นอนใต้ตีนลูกอ่ะพูดง่ายๆอ่ะภาษาบ้านเรานอนใต้ตีนลูกคือฉันก็ถือนะคะเพราะฉันชอบกราบพระก่อนนอนทุกคืนนะคะแต่ถ้าจะหันมาทาง ทางนี้เนาะทิศตะวันออก หันมาทางทิศตะวันออกมันก็จะขวางประตูค่ะคือมันยากนิดนึงคือห้องเนี้ย ดูดูเหมือนหันได้ฝั่งเดียวคือทิศเหนือ <laughs> ที่เราหันไปถ้าเราจะหันมาฝั่งนี้มันก็จะเป็น ทิศตะวันออกก็จริงแต่ว่ามันก็จะนอนขวางประตูเพราะว่าก็ตั้งแต่บ้านที่กกอกก็แหละเราเคยตั้งที่นอน ตั้งแต่บ้านที่กกอกเนาะเราเคยตั้งที่นอนหัน หันไปทางไหนเนาะสักแห่งแล้วที่นี่มันขวางประตู เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาบอกว่านอนขวางประตูไม่ดีนะอ้าวเราเราก็จำจากตรงนั้นแหละถ้าเราหันหัวไปทางทิศตะวันออก มันก็จะนอนขวางประตูแต่หันไปทางทิศใต้เอ้ยทิศ ทิศตะวันตกตะวันตกคือฝั่งนี้เนาะหันไปทางทิศตะวันตก ก็ไม่ได้แหละ ขนาดบ้านยังไม่หันไปหน้าไปทางทิศตะวันตกเลยนะขนาดบ้านรัชนีก็ยังไม่ได้หันหน้าไปทางถนนนะเพราะมันเป็นทิศตะวันตกบ้านรัชนีหันหน้ามาทางทิศเหนือเพราะมันเป็น เนี่ยเป็นทิศเหนือเนี่ย <laughs> แต่รัชนีบ้านรัชนีหันหน้าไปทางนี้เป็นทิศเหนือนะคะเป็นทิศที่ดีอย่างว่าแหละแล้วก็ไม่ใช่เหนือ หันมาทางทิศเหนือก็ไม่ใช่ว่าหันตรงนะทิศเหนือมีเฉียงอีกนะบ้านรัชนีไม่ตรงนะ มีเฉียงอีกนะเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศาหรือเท่าไหร่นี่แหละพ่อแม่ไปดูดวงมาให้เขาบอกว่า หันไปทางทิศเหนือแต่ว่าต้องมีเฉียงนิดนึง ก็ตั้งแต่วันเอาจะเล่าอีกนะเนาะ ก็ตั้งแต่วันที่ยก ตีผังอะตีผังวันที่ห้า พฤศจิกาเป็นวันที่วัดกวนบุญมีงานทอดกฐินซึ่งเรามาดูงานตีผังที่บ้านไม่ได้นะคะผู้รับเหมากับแม่ก็ <laughs> เถียงกันผู้รับเหมาโทรไปโทรไปหารัชนีเป็นสิบสายแต่วันนั้น วันนั้นแล้วช่วงนั้นกำลังทำพิธีทอดกฐินที่วัดกวนบุญอยู่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่า ชุลหุกมากเราก็ไม่ได้รับสายเพราะว่าเราไม่ได้ยินเพราะปิดเสียงด้วยที่สำคัญเราก็ นี่แหละทำพิธีเอ่อถวายพระป่าไอกฐินเนาะ ฉันก็ว่าเราก็ต้องโทรไปพอเปิดอีกทีโอ้โห นะเหมือนมันช่างจะแบบ จะถามเราว่าจะเอาอย่างที่แม่ที่แม่บอกไหมอะไรประมาณเนี้ยสรุปแล้วก็อย่างที่แม่บอกนั่นแหละ <laughs> แม่ไปดูดวงให้อะไรก็ให้แม่ดูดวงให้อะไรให้เนาะ นี่ค่ะเหตุผลที่เราต้องหันหัวเตียงมาทางด้านทิศเหนือก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะ เหตุผลที่แบบว่าเนาะ ก็คือ ทางนี้ก็เป็นทิศใต้ก็เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องลูกถ้าหันไปทางนู้นก็เหมือนเราจะนอนหัน หันหัวใส่ตีนลูกแต่ถ้าเราหันหัวมาทางทิศเนี่ยทิศเหนือเนี่ยเราก็หัน หันหันเท้าชนกันกับห้องลูกเออประมาณนั้นแหละจ้ะ ความจริงเราก็อยากหันหัวไปทางนี้อยู่หรอกนะเพื่อที่จะได้เห็นมุมเห็นม่านเห็นประตูเปิดประตูง่ายๆโอ้ยมันก็ไม่ง่ายเหมือนเดิมนะพี่น้อง ฉันว่ามันก็ไม่ง่ายหรอกเพราะว่า ถ้าฉันหันหัวมาทางนี้ฉันก็ต้องเอาตู้เสื้อผ้า ไว้ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งไงเนาะ อาจจะไว้ทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกประมาณนี้แหละค่ะเหตุผลนะ เอาเหตุผลตรงนี้ดีกว่า <laughs> พูดเยอะ คือมันมันเลือกไม่ได้เนาะ คือที่เรามันเลือกไม่ได้เพราะว่าเรา เราเลือกที่จะมาอยู่ในสวนเองเพราะว่าในสวนมันเป็นอะไรที่แบบว่าสงบเงียบมากชอบมากอย่างเช่นเมื่อวานนี้เราไปขนของที่บ้านที่สีคิ้วเนาะโอ้ยบ้านหลังนั้น อยู่ติดถนนค่ะ ชีวิต นกฮูกมากค่ะพวกนกมาก ก็เลยนี่แหละค่ะเหตุผลที่อยากเข้ามาอยู่ข้างในในเพราะว่าเรา ต้อง ทำคลิป บางทีแบบเสียงรบกวนมันก็ทำให้รำคาญเนาะอึดอัดอึดอัดในหลายอย่างนะคะ นี่แหละเหตุผลเด้อพี่น้องเอ๋ยว่าทำไมเราถึงต้องหันหัวไปทาง ประตูนะคะ มันก็โอเคอยู่นะ แล้วทีนี้ว่ามันก็โอเคอยู่ ไม่แปลกค่ะไม่แปลกการดูวิวมันก็ตื่นมามันก็ต้องมาเปิดผ้าม่านเหมือนเดิมอะจ้ะ อันนี้เราตื่นมาแล้วก็เปิดดูได้ นะ ฉันคิดว่ามันลงตัวแล้วแหละ ห้องห้องดิฉัน เฟอร์นิเจอร์ก็ไม่เยอะ ขนาดนี้แหละค่ะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ คือ ทั้งวันนะไม่ค่อยได้เข้ามาห้องนอนหรอก เข้ามาอย่างเดียวคือตอนที่นอนแล้วหลังจากนั้นเราก็อยู่กับข้างนอก ส่วนมากรัชนีใช้เวลาอยู่แต่ในครัว ก็ห้องโถง <laughs> ในครัวก็ทำกับข้าวทำงานบ้านในห้องโถงก็นั่งตัดคลิปได้หลายอย่างอุ้ยแต่ว่าวิวสวยด้วยพี่น้องยังไม่ได้เอาดอกไม้มาวางเลยเนี่ย นี่ค่ะ สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่ ถ้ามีดอกไม้สักหน่อยเนาะ จะสวยกว่านี้อีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี เข้าใจเนาะ <laughs> เฮ้ยนะหายใจอีกแล้ว หายใจ ถอนหายใจ ถอนหายใจ ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าออกมาข้างนอกเนี่ย ทิศนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็คือหันมาไม่ได้ หันมาไม่ได้เลย แล้วชนีเป็นคนที่แบบว่าสวดมนต์ อรหังสัมมาทุกคืนกับพระกับหมอนทุกคืน ชอบกราบกราบมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ นี่ค่ะ ห้องน้ำแล้วตรงนั้นก็เป็นห้องลูกชาย ประตูสีสีเทา สีไม้อะนั่นแหละ สีน้ำตาลน่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเหตุผลที่เราต้องหันหัวไปทางทิศเหนือหรือทิศที่มีประตูนั่นเองค่ะ ไม่ซีเรียสค่ะ แล้วชนีไม่ซีเรียสหรอก <laughs> แต่ก็ถืออะเป็นคนถือเหมือนกัน โบราณนี่ก็ถือเหมือนกันค่ะ เราก็คิดดูแล้วว่ามันต้องหันไปทางนั้นแหละ หันไปทางอื่นก็ เนาะขวางประตู หันได้สองทางอะที่เหนือกับทิศใต้ ถ้าทิศตะวันออกก็หันไม่ได้เหมือนเดิม ขวางประตู ซึ่ง เอฟ ซี ก็บอกว่าไม่ดีขวางประตู นี่ค่ะ ฉันว่าเหมาะ เหมาะสมบูรณ์แล้วแหละ ลงตัวที่สุด แล้วถ้าอันนี้ก็วาง ไวไฟ เป็นอะไรที่แบบสมบูรณ์มากค่ะบ้านดิฉัน โอ้เขาเจาะอันนี้แตก นิดนึง นะคะ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องหรูหรา หมาเห่าอะไรมากมาย เป็นคนสบายสบายเรียบง่ายอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ รับชมนะคะ ถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจ เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ ข้องใจเรื่องอะไรหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกเราก็คอมเมนต์มาถามใต้คลิปหรือในไลฟ์สดได้นะคะ เราจะไลฟ์สดเอ่อวันละ เราจะไลฟ์สดวันละอืม หนึ่งชั่วโมงตอนเย็นนะคะ ช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปจนถึงสองทุ่ม ถ้าสองทุ่มไม่ขึ้นไลฟ์สดคือวันนั้นไม่ขึ้นนะคะ <laughs> นะคะอ่ะไม่ต้องไปถามช่องอื่นนะคะ มาถามช่องเราดีที่สุด เดี๋ยวเราจะทำคลิปตอบทุกประเด็นนะคะอ่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ